หล่อจริงคือน่ารักแล้วแบบเรียบร้อยแล้วโดยปกติ น่ารัก ปกติสังคมมวยอ่ะมันจะแบบตัวใหญ่ๆมันจะว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สังคมปีนเขามันก็จะน่ารักตัวจิ้มลิ้มแต่คนเนี้ยแบบ เขินเลยอะตอนแรกก็ไม่เขินหรอกเอาอย่างนี้ก่อนก็คือไปถึงเจอเขาใช่ไหมแล้วคนที่จะมาสอนเราอยู่ดีๆก็เดินมาหาเราพอดี ในขณะที่เราเจอเขาสามโมงครึ่งคลาสเราสี่โมงครึ่งแล้วคนที่มาสอนเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ย you จะเริ่มคลาสเร็วหน่อยไหมสามโมงครึ่งจริงๆคลาส you จะสี่โมงครึ่งถ้า you อยากเริ่มก็เริ่มด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ด้วยความที่แบบอยากไปเร็วๆเราไม่อยากไปถ่วงใครเพราะถ้าเราทำเป็นเราก็จะได้ช่วยคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็หันไปแบบโอเคเริ่มเลยแล้วเราก็แบบขอโทษนะแต่อยากอยากอยาก train ในนี้ก่อน train เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็โอเค แล้วพอเราไป train เสร็จอะไรเสร็จแล้วน้องก็บอกว่าอยากไปเริ่มกับเขาไหมอีน้องก็สุยซะเขินว่า คือตอนนั้นอะยังไม่ได้คิดเลยเลยเพราะเราด้วยความที่แบบ เจอนักมวยมาเยอะ ทุกคนก็คือหุ่นดีแบบใหญ่ๆเนาะที่เรียบร้อยแล้วให้เกียรติเราเงี้ย ไม่ค่อยเจอ